สวัสดีค่ะเด็กๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยนะคะพบกับครูพลอยเหมือนเดิมเดี๋ยวเด็กๆลองอ่านคำที่อยู่ด้านหลังครูพลอยสิคะมีคำว่าอะไรบ้าง ห้องห้อง โอ้โห ว้าว น้าเอ๋ แฮ่ กรี๊ด คำเหล่านี้เขาเรียกว่าคำอะไรคะ คำอุทานนั่นเองนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับคำอุทานค่ะจริงๆแล้วคำอุทานในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีเยอะแยะมากมายเลยรับรองว่าวันนี้จะมีคำแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินแน่นอนเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะคำอุทานแบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะได้แก่คำอุทานแสดงความรู้สึกและคำอุทานเสริมบทเดี๋ยวเรามารู้จักคำอุทานประเภทแรกกันเลยค่ะที่เรารู้จักเป็นอย่างดีนั่นก็คือคำอุทานแสดงความรู้สึกนั่นเองได้แก่คำที่แสดงอารมณ์ความรู้สึกต่างๆไม่ว่าจะเป็นดีใจเจ็บปวดเสียใจผิดหวังโกรธหรือว่าประชดประชันนะคะ โดยคำอุทานประเภทนี้จะต้องมีเครื่องหมายอัศเจรีย์ตามหลังเสมอนะคะเด็กๆห้ามลืมเลยนะคะ อามาดูที่ความรู้สึกแรกค่ะอารมณ์ความรู้สึกแรกตัวอย่าง เด็กๆดูจากภาพสิคะภาพแรก ผู้หญิงคนนี้ดีใจมากเลยสอบผ่านแล้วหลังจากที่อดทนอ่านหนังสือมาอย่างยาวนานเขาก็เลยอุทานมาว่า เย้ สอบผ่านแล้วมาดูภาพที่สองค่ะเป็นพี่เทนนิสของเราใช่ไหมที่ได้รางวัลเหรียญทองเทควันโดมาจากการไปแข่งโอลิมปิกที่โตเกียว ได้ชัยชนะมาแล้วพี่เขาก็จะอุทานมาว่าชโย ชนะแล้วนะคะอันนี้คือแสดงความรู้สึกดีใจนะคะต่อมาค่ะรู้สึกเจ็บปวดตัวอย่างนะคะภาพที่หนึ่งเด็กผู้ชายคนนี้โดนเพื่อนต่อยเข้าไปที่หน้าเขาก็เลยอุทานออกมาว่าโอ๊ย เจ็บนะ หรือถ้าเด็กผู้ชายคนนี้เป็นคนอีสานอาจจะอุทานออกมาว่าเออ เออเคยได้ยินไหมคะ อ่ะดูภาพที่สองนะคะ ผู้ชายคนนี้เจ็บท้องมากเพราะว่าไม่ได้กินข้าวเช้ามา ก็เลยอุทานว่าโอ้ย ไม่ไหวแล้วโอ้ยหิวข้าวเจ็บท้องมากเลย หรืออาจจะอุทานว่าโอ้ยก็ได้นะคะความรู้สึกเดียวกันนั่นเองก็คือเจ็บปวดค่ะ เด็กๆล่ะคะเวลาเจ็บปวดอุทานว่ายังไง ต่อมาค่ะรู้สึกสงสารหรือปลอบโยนนะคะแม่เห็นลูกร้องไห้อยู่สงสารมากเลยไม่รู้ว่าลูกเป็นอะไรนะคะก็เลยอุทานว่าโห ไม่ร้องนะคะคนเก่ง ดูจากภาพที่สองนะคะสุนัขตัวนี้เป็นมะเร็งผู้ชายคนนี้กับคุณป้าเนี่ยก็เลยเอาอาหารมาให้ ผู้ชายเขาก็เลยพูดว่าพุทโธน่าสงสารจัง ส่วนป้าคนนี้นะคะก็เลยอุทานออกมาว่าโธ่ ไม่น่าเป็นแบบนี้เลยเจ้าหมา ตัวอย่างต่อไปค่ะ เวลาที่เรารู้สึกตกใจ เราจะอุทานว่าอย่างไรบ้าง ภาพแรกนะคะ เด็กผู้หญิง อุทานออกมาว่า ว้าย ไม่โทรนะคะ ว้าย ตกใจหมดเลย หรือกรี๊ดก็ได้นะคะ กรี๊ด ภาพที่สองเป็นสาวประเภทสองใช่ไหมคะ ที่มาเจอกัน ไม่ได้เจอกันนานเลย เพื่อนคนแรกก็เลยอุทานออกมาว่า ตายแล้ว สวยขึ้นนะคะหล่อน <laughs> หรือถ้าเป็นผู้ชาย เวลาที่ผู้ชายรู้สึกตกใจเขาก็จะอุทานออกมาว่า เฮ้ย ใช่ไหมคะ เฮ้ย เฮ้ย ฮอนกฮูกนะคะ เฮ้ย ต่อมาความรู้สึกสงสัยหรือประหลาดใจค่ะ มาดูภาพแรกกันค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้เจอผู้หญิงคนหนึ่งหน้าคุ้นมากเลย แต่จำไม่ได้ว่าเคยเจอที่ไหน ก็เลยอุทานออกมาว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นหน้าตาคุ้นๆ หรืออีกสถานการณ์หนึ่ง เห็นผู้หญิงคนนั้นเขากำลังทำอะไรที่ผิดปกติอยู่ ก็เลยอุทานออกมาว่า อ้าว ทำไมทำแบบนั้นล่ะ หรืออาจจะรู้สึกสงสัยอะไรบางอย่างทำข้อสอบอยู่แล้ว โอ๊ย ทำไม่ได้เลยยากมาก ก็จะอุทานออกมาว่า เอ๊ะ จะทำยังไงกับข้อนี้ดี จะทำยังไงดีกับเรื่องนี้นะ หรือภาพที่สองค่ะเด็กๆ เห็นพระใหญ่มากเป็นพระที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ใหญ่ที่สุดในประเทศนะ อุทานออกมาว่า โอ้โห ทำไมใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ แสดงความรู้สึกประหลาดใจ ต่อมาค่ะ รู้สึกไม่พอใจหรือว่าแค้น อย่างตัวอย่างภาพแรกนะคะ เป็นผู้ชายที่เขาเนี่ยได้รับการติดต่อจากผู้หญิงคนหนึ่งแบบบ่อยมากเลย จนเขารำคาญ ไม่อยากคุยด้วยแล้ว ก็เลยอุทานออกมาว่า ปะโท บอกว่าอย่ามายุ่ง หรืออาจจะอุทานออกมาว่า ห้วย เป็นภาษาอีสานใช่ไหม ห้วยเนี่ย เป็นภาษาอีสานนะ คนภาคกลางเขาไม่พูดกันหรอกเด็กๆ มาดูภาพที่สองค่ะ ตำรวจเนี่ยตามจับผู้ร้ายคนนี้มานานแล้ว แล้วผู้ร้ายเนี่ยมันคิดไว้อยู่ในใจแล้วแหละว่า โอ๊ย ยังไงตำรวจก็จับฉันไม่ได้หรอก ฉันหนีพ้นอยู่แล้ว แต่ตำรวจเขาจับได้ค่ะ เขาก็เลยอุทานออกมาต่อหน้า ผู้ร้ายคนนี้ว่า น้อย แกคิดว่าจะหนีพ้นเหรอ ต่อมาค่ะ รู้สึกโล่งใจหรือเหนื่อยใจ ได้ทั้งสองสถานการณ์เลยค่ะ ดูจากภาพแรกนะคะ ผู้หญิงคนนี้ทำงานมาหนักมากทั้งสัปดาห์เลย จนในที่สุด เขาก็ทำงานเสร็จสักที เขาก็เลยอุทานออกมาว่า เฮ้อ ในที่สุดก็เสร็จสักที รู้สึกยังไงคะ โล่งใจ ส่วนภาพที่สองนั้น ผู้ชายคนนี้ทำงานอยู่ที่กรุงเทพ แล้วไม่ได้กลับบ้านสักทีเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ เขาก็อาจจะอุทานออกมาว่า เฮ้อ อยากกลับบ้านจัง อ่ะต่อมาได้เวลาสนุกแล้ว นั่นก็คือการทำ แบบฝึกหัดนั่นเอง เดี๋ยวเด็กๆเอาใบงานขึ้นมาเลยนะคะ โจทย์ของเรามีอยู่ว่าให้เด็กๆเลือกคำอุทานที่อยู่ในกรอบ เติมลงในช่องว่างให้เหมาะสมถูกต้องตามอารมณ์นะคะ เด็กๆอย่าลืมใส่เครื่องหมายอัศเจรีด้านหลังคำอุทานนะคะ ไม่ใช่ด้านหลังประโยคนะ แต่เป็นด้านหลังคำอุทานเอามาดูที่ข้อแรกค่ะ ทำสำเร็จแล้ว เอาคำอุทานไหนไปเติมดีคะ คำว่า ชัยโย ชัยโยนั่นเองนะคะ ชัยโยทำเสร็จแล้ว ต่อมาข้อที่สองค่ะ นึกว่าจะหนีพ้นหรือ เอาคำว่าอะไรดีคะ รู้สึกไม่พอใจใช่ไหมคะ แค้นหน่อยๆ คำว่า น้อย นึกว่าจะหนีพ้นหรือ ใช้คำว่าน้อยนะคะ ต่อมาค่ะ ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ เขารู้สึกยังไง สงสัยใช่ไหม ประหลาดใจ ก็ต้องใช้คำว่า อ้าว ใช่ไหมคะ เหมาะสมที่สุด อ้าว ทำไมทำอย่างนี้ล่ะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สี่ ฉันจะบอกให้ เอาคำว่าอะไรดีคะ คำว่านี่แน่ ฉันจะบอกให้ เป็นการเรียกให้สนใจนั่นเอง นี่แน่ ฉันจะบอกให้ ต่อมาค่ะ อย่าเพิ่งกระโดด คำไหนคะ คำที่เหลืออยู่น่าจะเหมาะสมที่สุด คำว่า เฮ้ย นั่นเอง แสดงการตกใจนะคะ เหมือนเพื่อนกำลังจะกระโดดข้ามอะไรสักอย่างไปแล้ว แต่เรากำลังจะห้ามเพื่อน เพราะว่ามันอันตรายนะคะ แล้วก็อุทานออกมาว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งกระโดดนะคะ กลัวเพื่อนจะได้รับอันตราย ข้อที่หกค่ะ เจ็บนะ เอาคำว่าอะไรดี โอ๊ย เจ็บนะ ใช้คำว่าโอ๊ยนะคะ เหมาะสมที่สุด ต่อมาค่ะ ข้อที่เจ็ดค่ะ นั่นอะไร แสดงความรู้สึกสงสัย เอาคำว่าอะไรดีคะ เอ๊ะ นั่นอะไร เอ๊ะ ข้อเจ็ดค่ะ จะเอาอย่างไรดีวะ รู้สึกสับสนกับตัวเอง สงสัยอะ ไม่รู้จะทำยังไงกับชีวิตดี ใช้คำว่าอะไรดีคะ เหมาะสมที่สุด เอ นะคะ ใช้คำว่า เอ จะเอายังไงดีนะ จะเอาอย่างไรดีวะ นะคะ ใช้คำว่า เอ ต่อมาค่ะ ข้อที่เก้า บอกว่าอย่ายุ่ง รู้สึกรำคาญ หรือว่าหงุดหงิดโมโห ใช้ได้หลายคำเลย แต่ในที่นี้ใครตอบตรงใจครูบ้าง ครูจะใช้คำว่า ปะโทบอกว่าอย่ายุ่งนะคะ ต่อมาค่ะ รู้แล้ว ใช้คำว่าอะไรดี เติมข้างหน้า คำอุทานคำว่า เออ รู้แล้ว เหมือนแม่บอกให้เราเป็นล้างจานเดี๋ยวนี้ แต่เรากำลังเล่นเกมอยู่ เราก็เลยอุทานออกมาว่า เออ รู้แล้ว แบบนี้นะคะ ซึ่งเหมาะสมไหมคะ เด็กๆไม่ควรพูดกับผู้ใหญ่นะคะ แบบนี้ถือว่าไม่น่ารักนะคะ ต้องพูดกับผู้ปกครองดีๆนะ ต่อมาค่ะ รอดพ้นไปที เหมือนเราเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบ อันตรายแล้วมันก็ผ่านมาได้อย่าง หวุดหวิดนะคะ เราก็เลยพูดว่า เฮ้อ รอดพ้นไปที รู้สึกโล่งใจนะคะที่ผ่านมาได้ ต่อมาค่ะ เด็กๆน่าจะคุ้นเคยดีนะ พระเจ้าช่วย ใช้คำว่าอะไรคะ โอ้โห โธหรือว่าโอดี ใช้คำว่า โอ้ พระเจ้าช่วย อ่ะเหลือสองข้อให้เด็กๆทำเองนะคะ ใช้เวลาประมาณ สิบ วินาที
A few moments later.
เฉลยกันเลย น่าสงสารไม่น่าต้องมารับเคราะห์กรรมอย่างนี้เลย เราจะใช้คำว่า โธ่ น่าสงสารไม่น่าต้องมารับเคราะห์กรรมอย่างนี้เลย ข้อสุดท้ายนะคะ แน่นอนค่ะ ต้องใช้คำว่า โอ้โห ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้ แสดงความประหลาดใจตกใจค่ะ อ่า ผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับคำอุทานประเภทแรกก็คือคำอุทานแสดงความรู้สึก ต่อมามาดูประเภทที่สองค่ะ ก็คือคำอุทานเสริมบท คำอุทานเสริมบทก็คือคำที่ใช้เสริมการพูด ทำให้ผู้พูดเนี่ยพูดได้อารมณ์มากยิ่งขึ้น ดูสละสลวยขึ้น แต่ทั้งนี้การใช้คำอุทานเสริมบทนะเป็นการพูดแบบไม่เป็นทางการนะคะ ตัวอย่างคำอุทานเสริมบทคำแรกนะคะ ผลหมากรากไม้ วันนี้แม่ซื้อผลหมากรากไม้มาฝากลูกเยอะแยะเลย คำว่าหมากกับรากเนี่ย เป็นคำที่เสริมเข้ามา จริงๆแล้วก็ต้องการจะสื่อแค่ผลไม้นั่นแหละ แต่ให้มันได้อารมณ์นะคะ ต่อมาค่ะ อาบน้ำอาบท่า ลูกไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยแล้วค่อยมาหาแม่นะ จริงๆแล้วแม่เขาก็จะสื่อว่าให้ไปทำอะไรคะ ไปอาบน้ำนั่นเอง แต่เสริมคำว่าอาบท่าเข้ามาเฉยๆค่ะ กินข้าวกินปลา เขาเล่นแต่เกมไม่ยอมกินข้าวกินปลาจนโดนแม่ดุ แม่ก็คือจะสื่อว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยอมกินอะไรนั่นเอง กินข้าวนะคะ ส่วนกินปลาเนี่ยเสริมเข้ามาเฉยๆ ไม่ได้มีความหมายอะไรเพิ่มเติมนะคะ ต่อมาค่ะ หนังสือหนังหา คำไหนที่มีความหมายคะ หนังสือหรือหนังหา หนังสือใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆเดาได้เลยว่าคำไหนที่เสริมเข้ามาคะ คำว่าหนังหานั่นเอง ตัวอย่างประโยคเช่น อาทิตย์หน้าจะสอบแล้ว หนังสือหนังหาอ่านบ้างหรือยัง ครูไม่ได้ว่านะ อันนี้แค่ตัวอย่างประโยคเฉยๆค่ะ ต่อมาคำว่าประตงประตูค่ะ ก่อนออกจากห้องอย่าลืมปิดประตงประตูให้เรียบร้อยนะ คำที่เป็นอุทานเสริมบทก็คือคำว่าประตงนั่นเอง ไม่มีความหมายใช่ไหมคะ เสริมเข้ามาเฉยๆ ต่อมาค่ะคำว่ากระดูกกระเดี่ยว อย่าเล่นแบบนั้นนะนักเรียน เดี๋ยวกระดูกกระเดี่ยวก็หักหมด คำที่เป็นอุทานเสริมบทก็คือคำว่ากระเดี่ยวนะคะ ไม่มีความหมายนะ เสริมเข้ามาเฉยๆ ให้อ่านแล้วมันได้อารมณ์ เดี๋ยวเรามาลองหาคำอุทานเสริมบทจากแบบฝึกหัดของครูกันค่ะ ให้นักเรียนช่วยวงกลมคำที่เป็นคำอุทานเสริมบทนะคะ คิดไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อแรก ให้นักเรียนชิดเก้าองเก้าอี้ให้เรียบร้อยแล้วค่อยออกจากห้อง คำที่เป็นอุทานเสริมบทได้แก่คำว่า อะไร ข้อสอง ถ้าหลานได้ดิบได้ดีแล้ว ป้าก็หายห่วง คำไหนนะ ข้อสาม สมหญิงผมเผ้าน่ะ รู้จักบีบ้าง อย่าปล่อยเป็นแบบนั้นสิ ข้อสี่ กางโกงกางเกงตั้งเยอะแยะ ทำไมไม่เลือกตัวที่ดีๆหน่อย คำไหนนะที่เสริมเข้ามาแต่มันไม่ได้มีความหมายอะไรเพิ่มเติมเลย คำไหนเอ่ย ข้อห้า ช้อนเชิญหยิบมาด้วยสิ ทำไมเดินมาเฉยๆล่ะ หาเจอไหมคะ ห้าข้อ ข้อหนึ่ง คำว่าเก้าองค์นั่นเองค่ะ เก้าองค์ ข้อสอง ได้แก่คำว่า ได้ดิบใช่ไหมคะ ได้ดิบ ได้ดิบแปลว่าอะไร ไม่ทราบเนาะ แสดงว่ามันเป็นคำที่ไม่มีความหมายนะคะ เสริมเข้ามาเฉยๆ ได้ดีในที่นี้ก็หมายถึงว่าประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนั่นเอง ข้อสามก็คือคำว่าเผ้านั่นเอง เผ้าผมหรือผมเผ้า ต่อมาข้อสี่ค่ะ กางโกง กางเกง คำไหนคะที่ไม่มีความหมาย คำว่ากางโกงใช่ไหมคะ ข้อห้า ช้อนเชิญ คำไหนคะ ช้อนหรือเชิญ เชิญนั่นเอง เสริมเข้ามาเฉยๆ ให้ได้อารมณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับคำอุทานเสริมบท ครบเลยใช่ไหมวันนี้เรียนทั้งสองประเภท ก็คือแสดงความรู้สึกกับคำอุทานเสริมบท เด็กๆ ฝากไว้เป็นการบ้าน ถามหน่อยค่ะว่า คำอุทานแสดงความรู้สึกกับคำอุทานเสริมบทเนี่ยต่างกันยังไง มีลักษณะสังเกตอย่างไร เด็กๆไปตอบคำถามตัวเองให้ได้นะคะ อย่าลืมไปทำใบงานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ตอบคำถามที่ครูฝากไว้ ต่อไปเราจะไปเรียนกันเรื่องคำบุพบทนะคะ ยังไงฝากติดตามด้วยนะคะ จะได้ทำใบงานได้ เรียนเข้าใจไปทันเพื่อน โอเคไหมคะ โอเค บ๊ายบายค่ะเด็กๆ สู้ๆ